เรียบร้อยดีแล้วละครับพี่น้อง เอฟ ซี ตกมายังไม่หยุดเตียครับ ตกตั้งวันเลยครับวันนี้ ยังไม่ขั้นเม็ดเตียครับ ต้องกลับบ้านแล้วครับวันนี้ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ เลี่ยนเจียนดีเลย ครับในส่วนปั๊ม พอดีเลยจอดไว้ได้ล้างไม่เอาข้าวลงเนาะ จอดไว้ตรงนี้มาได้ล้างในตัวไปเลย ต้นปาล์มก็ชุ่มชื้นดีเลยครับ ใส่ปุ๋ยโรยไว้เลย ไม่ว่าที่ลงตัดทีครับว่างๆ แต่แต่กุนไม่รกเลยแต่กุนใส่ปุ๋ยไว้เร็ว ไม่รกเลย อันนี้ผมว่าตัวคนหน้านี่ รบช่วงนี้ น่าว่ารกเลยแต่ว่าพอดีปุ๋ยลายแต่ก้อนครับไม่ตันได้หญ้าได้ขึ้นสูง หญ้าไม่ตันขึ้นสูง หญ้าไม่ตันขึ้นสูงปุ๋ยลายแต่ก้อน สวยเลยนั่นเลยท้องฟ้ามืด ตกติดติดมาก็สามสี่วันแล้วครับแต่ว่าตก เอ่อเร่งๆตกเซ็กตกเซ็กต่างวันวันนี้ วันนี้วันที่สามที่สี่แล้วที่ตก ทางรถเลย แปดเดือนกับแปดเดือนเต็มคน แปดเดือนเต็ม ผลไปแล้วครับแปดเดือนว่าคนปีนี้ต่อมา นับตามเดือนไทยก็นี่ก็คือเดือนแปด ว่าคนได้มา คนตกได้ปุ้ยถึงปามช่วยครับเตะขึ้นมาเคี่ยวมาทันที ตอนแรงงั้นไม่ค่อยเตะ เหลโรเลยครับเตะชา โลกก็รีบ อีเพลงนึงเป็นปาล์มใหญ่ครับปาล์มเกี่ยวทางพับหมดเลย โลกก็รีบไม่มีน้ำปุ๋ยก็ใส่ไม่ได้แรง เป็ดเดือนเต็ม อันนี้ตัวรอบนี้ใช้ได้แล้วครับฝืนขึ้นมาแล้ว เย็นอย่างเลยอากาศ ถ้าว่าหลายวันแล้วเนี่ยเราได้ลงงานกันว่าตกยังไม่แรงที พอดีเลยตาคุ้นมา ให้ดินมันพองนิดเดียวค่อยฉีด แต่ว่าจอดไว้หลายวันนั้นเดียวฉีดแล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในโรง เต้าขึ้นเก็บไปในโรงเดียวมันแห้งพอแห้งมันล้างยากครับมันเกาะมันติด มันแข็ง ดิน อันนี้พอดีเลยตาข้นมาให้มันพอง ถึงเรือเราไปทำงานมันก็โตข้นเปียอยู่เลย เราถึงจอดตาข้น เดี๋ยวเย็นๆไม่เย็นๆกันต่อเช้าล้าง ล้างเก็บไว้ในโรงเพราะว่าน่าจะหลายวันอยู่นี่ เลยจะสภาพอากาศ น่าจะหลายวันอยู่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็ ถ้าไม่ยุ่งเรื่องสวนปาล์มไม่ยุ่งเรื่องงานรถไถเรื่องก็ ได้มา ถ่ายคลิปไปพี่น้อง เอฟ ซี ได้ เล่ได้ชมกันแล้ว น่าว่ามีโอกาสตกถึงมืด ก็เป็นไปได้นี่ เพราะเลยท้องฟ้าแล้วก็ มืดเลยครับมืดมืดมืดเลย ท้องฟ้ามืด เนี่ยลมก็พัด นาวายาวซกเซ็กซกเซ็กอยู่แบบนี้ อืม นาวายาว โอเคครับ ผมไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ